Part 1 Bride Discovers Sheik's Hidden Second Family in London Wedding Night Ends in Murder True Crime เสียงดนตรีงานแต่งยังดังก้องในหัวของนาราแม้แขกจะกลับหมดแล้ว เธอยืนริมหน้าต่างห้องสวีทหรูใจกลางลอนดอนมองไฟนีออนกระพริบ ลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านสีขาวส่งกลิ่นหอมของกุหลาบที่ถูกจัดวางทั่วห้อง นาราหันกลับไปมองชายหนุ่มในชุดแต่งงานสีงาช้างนั่งเงียบที่เตียง เขาคือชีคฟาฮัดมหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางที่เธอตกหลุมรักอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาคมกริบของเขามักเต็มไปด้วยเสน่ห์แต่ค่ำคืนนี้มันกลับหลบสายตาเธอ เสียงนาฬิกาโบราณในห้องดังติ๊กตอกเหมือนตอกย้ำความเงียบที่น่าอึดอัด เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาพร้อมรอยยิ้ม แต่เขาขยับตัวเลี่ยงเหมือนมีบางสิ่งปิดบัง หัวใจนาราสั่นไหวแต่เธอพยายามไม่คิดลบในคืนแต่งงานอันสมบูรณ์แบบ มือของเธอแตะลงบนกระเป๋าหนังสีดำที่เขารีบผลักไปใต้เตียงทันที เสียงกระแทกเบาๆทำให้เธอสะดุ้ง และเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ นั่นอะไรเหรอเธอถามเสียงสั่นแต่เขาเพียงหัวเราะแห้งและเปลี่ยนเรื่องทันที กลิ่นควันบุหรี่แรงลอยตามลมเข้ามาจากระเบียงทั้งที่ไม่มีใครสูบบุหรี่ในห้อง นาราเดินออกไปดูเห็นก้นบุหรี่ยังคุกรุ่นบนพื้นระเบียงหรูเหมือนเพิ่งมีใครยืนอยู่ เธอกวาดตามองถนนข้างล่างเห็นเงาดำเคลื่อนไหวหายไปในซอกตึกเงียบงัน เสียงไซเรนตำรวจห่างๆดังลอดเข้ามาจากถนนเหมือนเป็นลางร้ายชวนหนาวสั่น ชีคฟาฮัดเดินตามออกมาคว้าแขนเธอแน่นสายตาแข็งกร้าวบังคับให้กลับเข้าไป คืนนี้คือของเราอย่าเสียเวลาไปกับเรื่องเล็กน้อย เขากระซิบเสียงทุ้มกดดัน นารายิ้มฝืนแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าพูดออกมา เมื่อเธอเดินไปหยิบผ้าเช็ดหน้าเธอกลับเห็นสมุดพกสีแดงตกจากกระเป๋าเขา ตัวอักษรภาษาอาหรับเขียนเต็มหน้าพร้อมภาพถ่ายผู้หญิงชาวเอเชียอุ้มเด็กชาย หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะเมื่อมองเห็นวันที่บันทึกไว้คือเมื่อ3 เดือนก่อน เสียงฝีเท้าเขาใกล้เข้ามาเธอรีบปิดสมุดและยัดมันไว้ใต้ชุดแต่งงานของตนเอง เธอก้าวถอยหลังชนตู้ไม้หนักจนถ้วยแก้วสั่นกระทบกันดังชวนขนลุก ชีคฟาฮัดยืนจ้องเธอด้วยรอยยิ้มแปลกๆที่เต็มไปด้วยความลับและความเย็นชา เหนื่อยไหมที่รักเขาถามเสียงเรียบแต่แววตาเหมือนกำลังจับพิรุธของเธอ นาราหัวเราะเบาๆปิดบังความตื่นตระหนกและเดินหนีไปเปิดไฟหัวเตียง แสงไฟสีส้มอุ่นสาดทั่วห้องแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกขังในคุกที่มองไม่เห็น เสียงลมหายใจเขาหนักหน่วงอยู่ด้านหลังทำให้ต้นคอเธอเย็นวาบ เธอคิดถึงครอบครัวที่กรุงเทพคิดถึงคำเตือนของแม่ที่บอกให้ระวังชายลึกลับ แต่เธอปฏิเสธทุกความกังวลเพราะเชื่อในความรักที่เขาแสดงมาตลอดปีที่ผ่านมา ตอนนี้ทุกอย่างกลับดูเหมือนฉากลวงตาที่สร้างขึ้นเพื่อปิดบังความจริงมืดดำ เธอเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งเห็นแหวนทองอีกวงวางอยู่ข้างขวดน้ำหอมแบรนด์ดัง แหวนมีชื่อสลักเป็นภาษาอังกฤษว่าเลเลอร์และวันที่แต่งงานเมื่อ2 ปีก่อน มือเธอสั่นจนแทบจับไม่อยู่เธอรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของเธอ เธอหันกลับไปถามแต่ชีคฟาฮัดยืนอยู่กลางห้องพร้อมรอยยิ้มเย็นชาเหมือนเตรียมคำตอบ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นตัดความเงียบหน้าจอสว่างโชว์ชื่อเลเลโฮม นารามองตาเขานิ่งและเห็นประกายโกรธเกรี้ยวที่เขารีบกดตัดสายทิ้งทันที เขาเดินเข้ามาใกล้กระซิบช้าๆว่า บางเรื่องเธอไม่ควรรู้คืนนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ หัวใจนารากระหน่ำเต้นเหมือนจะหลุดออกจากอกเธอรู้ว่าคืนนี้ไม่ธรรมดา กลิ่นกุหลาบที่เคยหอมกลับฉุนแสบจมูกเหมือนเลือดสดลอยปนในอากาศ เสียงลมหายใจตัวเองดังในหูขณะที่มือยังจับสมุดพกใต้ผ้าอย่างแน่น เธอไม่รู้ว่าความจริงที่กำลังซ่อนอยู่นั้นจะพาเธอไปสู่ที่ใด แต่เธอสัมผัสได้ถึงเงามืดใหญ่กำลังรออยู่หลังประตูบานนั้น Part 2 Bride Discovers Sheik's Hidden Second Family in London Wedding Night Ends in Murder True Crime นารานั่งนิ่งอยู่บนเตียงหัวใจ เต้นแรงจนหายใจแทบไม่ทัน ชีคฟาฮัดหันหลังให้เธอเดินไปยกแก้วคริสตัลรินวิสกี้สีทองลงไปครึ่งแก้ว เสียงน้ำกระทบแก้วกังวานก้องในความเงียบเหมือนคำเตือนลึกลับที่แทรกมา เขายกแก้วขึ้นจิบช้าๆแววตาเหม่อมองไปนอกหน้าต่างไม่หันกลับมาหาเธอ นารากำสมุดพกใต้ผ้าแน่นความร้อนจากฝ่ามือทำให้เหงื่อชุ่มเต็มมือ เธอกลืนน้ำลายฝืดคอและตัดสินใจเอ่ยถามเสียงเบาว่าใครคือเลลา เสียงแก้วกระแทกโต๊ะดังขึ้นทันที จนเธอสะดุ้งตัวสั่นเหมือนถูกฟ้าผ่า ชีคฟาฮัดหันมามองด้วยสายตาที่แหลมคมดุดัน เต็มไปด้วยคำขู่เงียบ อย่าถามเกินกว่าที่เธอควรรู้ เขาพูดเสียงต่ำกดลึกเย็นเยียบจนขนลุก เสียงรถแล่นผ่านถนนด้านล่างดังแว่วเข้ามาเหมือนเสียงลี้ภัยที่ไกลเกินเอื้อม นารากัดริมฝีปากแน่นความอยากรู้กลายเป็นไฟที่เผาในอกจนยั้งไม่อยู่ เธอเดินไปหยิบกระเป๋าของตัวเองแสร้งว่ากำลังหาผ้าเช็ดหน้าอีกผืน แต่เธอกลับดึงโทรศัพท์มือถือออกมาซ่อนในแขนเสื้อเพื่อถ่ายภาพสมุดนั้น กล้องส่องแฟลชวูบเบาเพียงเสี้ยววินาที แต่เขาก็หันกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นไม้ดังโครมทำให้เธอรีบซ่อนมือถือไว้หลังตัว เธอกำลังทำอะไร เขาถามช้าๆ แต่ทุกคำหนักเหมือนหินถ่วงในอก นารายิ้มฝืนตอบเพียงว่า เปล่าจะฉันแค่หาของที่ตกหาย กลิ่นเครื่องเทศแรงจากวิสกี้ในลมหายใจเขาลอยมากระทบหน้าเธอชัด เธอถอยหลังช้าๆ แต่สะดุดชายพรมจนเกือบล้มเสียงหัวใจดังก้องในหู ชีคฟาฮัดยื่นมือมาจับแขนไว้แน่นแรงกว่าที่ควรจะเป็นในคืนแห่งความรัก อย่าลืมว่าที่นี่คือเมืองของฉันไม่ใช่ของเธอ เขากระซิบเย็นชา นารากลืนน้ำตาในคอพยายามพยักหน้าเหมือนยอม แต่ในใจเต็มไปด้วยความกลัว เธอแอบมองไปที่นาฬิกาเห็นเวลาเกือบตีหนึ่ง แต่คืนกลับยาวนานไร้ที่สิ้นสุด เสียงนกราตรีดังแผ่วๆผ่านหน้าต่างเหมือนเป็นสัญญาณเตือนลึกลับจากภายนอก ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้นทำให้เธอกับเขาหยุดหายใจชั่วขณะ ชีคฟาฮัดขมวดคิ้วแน่นรีบเดินไปเปิดไฟปิดม่านทั้งหมดก่อนจะขยับไปที่ประตู เขาเปิดเพียงแง้มเล็กน้อยเสียงผู้หญิงพูดเบาข้างนอกว่าท่านพลาดแล้วค่ะ นาราชะงักหูตั้งฟังทุกคำแต่เขารีบปิดประตูลงทันทีเสียงดังสนั่น เขาหันมามองเธอด้วยสายตาที่เหมือนเตือนว่าอย่าแม้แต่คิดถามอะไรเพิ่ม กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจางๆลอยเข้ามาในห้องก่อนประตูปิดทำให้เธอขนลุกวาบ เธอหันไปที่โต๊ะเห็นซองจดหมายสีครีมวางอยู่เหมือนถูกสอดใต้ประตูมาเมื่อครู่ นารารีบก้าวไปหยิบแต่เขาคว้าซองนั้นก่อนดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว คืนนี้พอแค่นี้เธอต้องนอน เขาสั่งเสียงดังเหมือนปิดทางหนีทุกด้าน นาราเดินกลับเตียงอย่างว่าง่ายแต่สายตายังจับจ้องกระเป๋าหนังใต้เตียงคงเดิม เธอรอจนเขาอาบน้ำเสียงน้ำไหลดังกลบห้องเธอจึงค่อยๆย่องไปที่กระเป๋า มือเธอสั่นขณะรูดซิปช้าๆเสียงผ้าถูเบาๆดังเหมือนฟ้าผ่ากลางอก ภายในมีกล่องไม้เล็กๆหุ้มกำมะหยี่สีดำส่งกลิ่นอับเก่าแก่ชวนเวียนหัว เธอเปิดออกเห็นหนังสือเดินทางสองเล่มของผู้หญิง และเด็กชายชื่อสกุลเดียวกับเขา รูปถ่ายครอบครัวสามคนยิ้มกว้างบนชายหาดปรากฏตรงหน้าเหมือนมีดกรีดหัวใจ เสียงประตูห้องน้ำเปิดออกเธอรีบปิดกล่องและยัดคืนไว้ที่เดิมอย่างรวดเร็ว น้ำหยดลงพื้นห้องดังเปาะๆเมื่อเขาเดินออกมาพร้อมผ้าเช็ดตัวพันเอว สายตาคมของเขากวาดไปรอบห้องเหมือนกำลังจับผิดทุกการเคลื่อนไหวของเธอ นาราหันหน้าหนีแต่หัวใจยังเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอคิดถึงภาพถ่ายนั้น และชื่อผู้หญิงบนพาสปอร์ตที่สอดคล้องกับแหวนเลเลอ เสียงรถม้าของนักท่องเที่ยวดังห่างๆจากถนนเหมือนเสียงหัวเราะเย้ยหยันโชคชะตา เขานั่งลงข้างเธอบนเตียงกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงยังติดอยู่บนตัวเขาอ่อนๆ เธอจะต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง เขาพูดเสียงราบเรียบแต่เหมือนคำสั่งตาย เธอหลับตาแน่นซ่อนน้ำตาไว้ใต้เปลือกตา เพราะไม่อยากให้เขาเห็นความจริง คืนแต่งงานที่ควรเป็นคืนแห่งรักกลับกลายเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด เสียงลมตีหน้าต่างดังปังเหมือนใครบางคนพยายามเข้ามาจากโลกภายนอก นาราสะดุ้งผวาแต่ชีคฟาฮัดเพียงหัวเราะเบาๆบอกว่าเป็นเพียงลมแรงเท่านั้น แต่เธอรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอก และกำลังเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว เธอคิดถึงซองจดหมายนั้นที่เขาซ่อนไว้ความอยากรู้นั้น ร้อนแรงเกินควบคุม คืนนี้กลายเป็นเส้นทางที่เธอก้าวเดินเข้าไปในเขาวงกตแห่งความลวง และประตูทุกบานรอบตัวเธอเหมือนกำลังปิดลงทีละน้อย โดยไม่รู้ชะตากรรมข้างหน้า Part 3 Bride Discovers Sheik's Hidden Second Family in London Wedding Night Ends in Murder True Crime เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ดังบอกเวลาตี 2ก้องไปทั่วห้องเงียบงัน นารานอนตาเบิกโพลงเธอ ไม่อาจข่มตาหลับได้แม้เพียงวินาทีเดียว ชีคฟาฮัดนอนอยู่ข้างๆร่างใหญ่ขยับหายใจสม่ำเสมอแต่ความเงียบทำให้ยิ่งน่ากลัว กลิ่นควันบุหรี่เก่าลอยคละคลุ้งในห้องแม้ไม่มีใครสูบอยู่ตรงนั้น เธอค่อยๆยกผ้าห่มออกพยายามไม่ให้เสียงดังปลุกเขาตื่นขึ้นมา ฝ่าเท้าเปลือยสัมผัสพรมหนานุ่ม แต่กลับรู้สึกเย็นเยียบเหมือนยืนบนหินเปียก เธอเหลือบไปที่โต๊ะเครื่องแป้งเห็นเงาตัวเองสะท้อนแต่หน้าตาเหมือนคนแปลกหน้า มือที่สั่นกุมโทรศัพท์ไว้แน่นเธอตัดสินใจเปิดกล้องอ่านข้อความที่บันทึกจากสมุดพก ข้อความภาษาอาหรับแปลผ่านแอปปรากฏคำว่า ครอบครัวลับในลอนดอน หัวใจเธอกระแทกแรงเมื่ออ่านถึงบรรทัดที่ว่าลูกชายต้องไม่ถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงมือถือของชีคฟาฮัดสั่นบนโต๊ะหัวเตียงหน้าจอขึ้นชื่อเลเลอ เธอรีบกดปิดเสียงโทรศัพท์ของตัวเอง และแอบฟังเขาขยับตัวพลิกเบาๆ เสียงลมหายใจเขาเปลี่ยนสั้นทีก่อนจะเปิดรับสายอย่างไม่เต็มใจ ทำไมโทรมาคืนนี้ เขาพูดเสียงต่ำคำตอบเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอจับใจความได้เพียงเสียงร้องไห้ของผู้หญิงปลายสาย และเสียงเด็กเล็กเรียกพ่อ นารากัดริมฝีปากแน่นน้ำตาเอ่อเมื่อรู้ความจริงที่เขาซ่อนมาอย่างโหดร้าย เธอถอยหลังช้าๆ แต่มือไปกระแทกโต๊ะทำให้แก้วตกแตกเสียงดังลั่น ชีคฟาฮัดสะดุ้งหันขวับสายตาคมดุดัน จ้องตรงมาเหมือนเหยี่ยวเจอเหยื่อ เธอฟังอยู่ใช่ไหม เขาพูดเสียงกร้าวทำให้เธอถอยไปจนชิดผนังเย็นแข็ง เธอพยายามปฏิเสธแต่เสียงสั่นพร่าบอกทุกอย่างที่เขาต้องการรู้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงพื้นไม้ดังอีดอาร์ตตามจังหวะน่าขนลุก นาราคว้าสมุดพกจากใต้หมอนรีบวิ่งออกไปทางประตูห้อง โดยไม่หันหลังกลับ เสียงเขาตะโกนเป็นภาษาอาหรับดังก้องตามมาเหมือนคำสาปชั่วร้ายสะกดร่าง เธอวิ่งลงบันไดโรงแรมหรูแต่เสียงฝีเท้าหนักตามหลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โคมไฟระย้าส่องแสงวูบไหวทำให้เงาของเขายาวทาบไล่เธอไปทั่วโถง กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจางๆยังคงติดอยู่ในอากาศเหมือนใครเพิ่งผ่านมาหมาดๆ เธอผลักประตูหนีออกสู่ถนนสายเปียกชื้น ฝนพรำสายเล็กๆตกไม่หยุด เสียงยางรถยนต์บดน้ำดังฉ่ำผสมเสียงไซเรนตำรวจไกลๆทำให้บรรยากาศตึงเครียด นาราวิ่งไปตามตรอกแคบที่มีกลิ่นขยะชื้น และเสียงแมวร้องโหยหวนดังสะท้อน มือเธอกำสมุดพกแน่นเหมือนถือกุญแจที่ไขไปสู่ความจริงอันน่ากลัว ทันใดนั้นมีร่างผู้หญิงสูงโปร่งยืนขวางตรงหัวมุมตรอกในความมืด ผมยาวปิดฝนแนบหน้า และดวงตาคมจ้องตรงมาเหมือนรู้จักเธอ เธอคือนาราใช่ไหม เสียงผู้หญิงสั่นเครือแต่มั่นคงแฝงความโกรธลึก นาราหยุดชะงักหอบหายใจแรงน้ำฝนไหลเข้าปากจนขมเค็มคอ หญิงคนนั้นก้าวออกมาในแสงไฟถนนเผยให้เห็นใบหน้าคมเข้มของเลลาตัวจริง เธออุ้มเด็กชายตัวเล็กที่หลับในอ้อมแขนเด็กคนนั้นหน้าเหมือนชีฟาฮัดราวกับถอดแบบ เธอคือเมียใหม่ที่เขาพาเข้ามาแทนฉันใช่ไหม เลลาถามเสียงเย็น นาราสั่นหัวพูดไม่ออกน้ำตาไหลท่วมแก้ม เมื่อมองหน้าเด็กที่ไม่รู้อะไรเลย เลลายื่นซองจดหมายสีครีมที่เคยเห็นในห้องส่งมาในมือเธอ เขาคือปีศาจซ่อนหน้า เขาจะทำร้ายทุกคนที่ขวางทาง เสียงฝีเท้าชีฟาฮัดดังไล่มาใกล้เงาดำสูงใหญ่ปรากฏปลายตรอกอย่างน่าสะพรึง เลลาผลักนาราเบาๆแล้วพูดเร่งว่ารีบหนีออกไปก่อนที่มันจะสายเกินไป นารากำซองจดหมายแน่นรีบวิ่งออกจากตรอกไปทางไฟถนนที่สว่างกว่า เสียงกรีดร้องของเลลาดังสะท้อนกลับมาเหมือนเสียงสัตว์บาดเจ็บกลางคืนฝน นาราหันกลับไปเห็นชีฟาฮัดกระชากแขนเลลาจนเธอล้มกระแทกกำแพง เสียงเด็กชายร้องไห้ดังแหลมพิซิงความมืดจนเลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธอเกือบถอยกลับไปช่วยแต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกโซ่ล่ามไม่ให้ขยับ น้ำฝนสาดเข้าหน้าแรงกลบร่างกายเธอจนเปียกชุ่มทั้งตัวหนาวสั่นแทบสิ้นเรี่ยวแรง เธอกำซองจดหมายไว้ในอกรีบหายเข้าไปในฝูงชนริมถนนสายหลัก ไฟนีออนร้านอาหารจีนกระพริบชวนเวียนหัวกลิ่นอาหารทอดผสมกลิ่นน้ำมันเหม็นหืน เสียงผู้คนหัวเราะจากผับดังผสมเสียงดนตรีร็อกทำให้ทุกอย่างดูเหนือจริง นารามุดเข้าไปนั่งมุมมืดในร้านกาแฟเล็กๆเปิดซองจดหมายนั้นทันที ตัวหนังสืออังกฤษเขียนว่าถ้าเธออยากรอดพบฉันที่สะพานทาวเวอร์ก่อนเช้า มือเธอสั่นแรงจนกาแฟหกใส่โต๊ะร้อนลวกผิวแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บเลย ดวงตาเธอเต็มไปด้วยคำถามใครเป็นคนส่ง และเพราะเหตุใดจึงรู้เรื่องนี้ เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้งหน้าจอขึ้นเบอร์แปลกพร้อมข้อความว่าอย่าเชื่อเขา เธอหันมองรอบร้านเห็นผู้ชายชุดดำสองคนยืนคุมเชิงอยู่ด้านนอก ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นเขาวงกตแห่งการล่า และความจริงที่ใกล้ระเบิด และในคืนนั้นนารารู้ว่าเกมที่เล่นอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องรักลับ แต่คือสงครามชีวิตและความตาย Part 4 Brad discovers She's Hidden Second Family in London Wedding Night Ends in Murder True Crime เสียงนาฬิกาในร้านกาแฟเดินต่อเนื่องเหมือนตีรัวในหัวใจนารา เธอนั่งตัวสั่นโทรศัพท์ในมือสั่นแรงจนแทบหลุดจากฝ่ามือ ข้อความอย่าเชื่อเขายังคงสว่างอยู่บนหน้าจอเหมือนตอกย้ำทุกความสงสัย สายฝนยังตกกระหน่ำกระจกหน้าร้านพร่างพราว เป็นม่านน้ำเย็นเฉียบบดบังถนนภายนอก ผู้ชายชุดดำสองคนยังยืนอยู่เงียบๆภายใต้ร่มดำที่สะท้อนแสงไฟถนน นารากำซองจดหมายแน่นหัวใจบอกว่าเธอต้องไปที่สะพานทาวเวอร์ เสียงกริ่งประตูร้านดังเมื่อใครบางคนเข้ามากลิ่นอับผสมกลิ่นน้ำหอมแรงตีจมูกทันที หญิงชราในเสื้อโค้ทเก่าหนาเดินเข้ามาสายตาคมเหมือนทะลุเข้าไปในจิตใจ เธอนั่งตรงข้ามนาราโดยไม่ถามและเพียงพูดเบาๆว่าเขาตามมาแล้ว นาราเบิกตากว้างมือชาเธอพยายามถามแต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ หญิงชราหยิบรูปถ่ายยับยุยี่ส่งมาเป็นภาพชิคฟาฮัดยืนกับเลลาและเด็กชาย แต่ในภาพมีอีกหญิงหนึ่งยืนอยู่ด้านหลัง และนั่นคือใบหน้าของนาราเอง หัวใจเธอหยุดเต้นเธอจำได้ชัดว่าตัวเองไม่เคยถ่ายภาพนี้มาก่อนเลย นี่คือเกมที่เขาเล่นกับผู้หญิงทุกคน หญิงชรากระซิบเสียงสั่น นารากวาดตาดูรอบร้านโต๊ะว่างเปล่า แต่เสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนลอยอยู่ในอากาศ เธอลุกขึ้นวิ่งออกจากร้านทั้งที่ฝนยังซัดแรงจนเสื้อผ้าเปียกชุ่มทั้งตัว เสียงฝีเท้าของชายสองคนตามมาติดๆน้ำกระเซ็นทุกย่างก้าวชวนให้ลื่นล้ม นาราวิ่งไปจนถึงสะพานทาวเวอร์สีน้ำเงินส่องสะท้อนผิวน้ำเทมระยิบระยับ เสียงน้ำกระทบเสากระจายก้องเหมือนเสียงตะโกนกรีดร้องนับพัน เธอยืนหอบกลางสะพานมือสั่นเปิดซองจดหมายอีกครั้งด้วยความหวังสุดท้าย ในนั้นมีเพียงกุญแจเล็กๆสีทอง และกระดาษเขียนว่าเปิดห้อง 309 เธอรู้ทันทีว่ามันคือเลขห้องสวีทที่เธอหนีออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เสียงรถแล่นบนสะพานดังสนั่นพร้อมแสงไฟสาดเข้าหน้าเธอจนแสบตา ร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นท่ามกลางฝนชีคฟาฮัดยืนยิ้มเย็นด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเห็น หนีไปไหนก็ไม่มีทางพ้น เขาตะโกนเสียงก้องแข่งกับสายฝน นารากำกุญแจแน่นรีบวิ่งข้ามสะพานไปอีกฟาก แต่ขาแทบหมดแรง ทันใดนั้นเลลาก็ปรากฏตัวอุ้มเด็กชายในอ้อมแขนเปียกฝนทั้งร่าง เธอตะโกนกลับไปว่า นาราอย่ากลับไปห้องนั้นมันคือกับดัก ชีคฟาฮัดหัวเราะเสียงต่ำเหมือนสัตว์ร้ายก่อนตะโกนกลับว่าทั้งคู่เป็นของฉัน เขาก้าวเข้าใกล้เลลาจนเธอถอย หลังติดราวสะพานน้ำฝนกระเซ็นใส่หน้าเด็กชาย นารารีบวิ่งเข้าหาแต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นแผดก้องสะพาน ทุกคนชะงักร่างเลลาสั่นก่อนเลือดสีแดงสดพุ่งกระจายปนกับละอองฝน เสียงกรีดร้องของนาราดังก้องในความมืดขณะเด็กชายร้องไห้ลั่นกลางสะพาน ชีคฟาฮัดยืนถือปืนควันยังลอยกรุ่นในอากาศสายตาเย็นไร้ความรู้สึกใดๆ นาราคุกเข่าลงข้างร่างเลลาที่กำลังอาบเลือดกลิ่นคาวฉุนแรงแทรกทุกลมหายใจ เลลาจับมือเธอแน่น พยายามกระซิบคำสุดท้ายว่า ห้อง 309 ความจริงอยู่ที่นั่น แล้วมือเธอก็หลุดตกลงเด็กชายกรีดร้องเรียกแม่เสียงดังจนแทงทะลุหัวใจนารา ชีคฟาฮัดก้าวเข้ามาช้าๆเล็งปืนตรงมายังเธอ และเด็กที่สั่นในอ้อมแขน แสงไฟสะท้อนในตาเขาเหมือนประกายจากปีศาจไร้หัวใจที่พร้อมฆ่าอีกครั้ง เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาพร้อมแสงไฟสีน้ำเงินกระพริบตัดผ่านความมืด ชีคฟาฮัดหันหลังวิ่งหนีไปท่ามกลางฝนทิ้งทุกอย่างไว้กลางสะพานนรก นารากอดเด็กชายแน่นน้ำตาไหลปนฝน และเลือดอุ่นที่ซึมเปื้อนเสื้อเธอ เสียงตำรวจตะโกนให้เธอหยุดนิ่ง แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอลุกขึ้นก้าวไปข้างหน้าพร้อมกุญแจเล็กในมือที่เปล่งประกายกลางสายฝน เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบและคำตอบทั้งหมดกำลังรออยู่ในห้อง 309